ไรเดอร์ผู้หญิงไปถูกรปภของสนามม้าทำร้ายร่างกายจนสลบมีกลุ่มไรเดอร์จิตอาสานะคะพอทราบข่าวเรื่องนี้ตามไปที่จุดเกิดเหตุตามไปที่สน.อยากจะเจอตัวรปภ ก่อนอื่นหมวยขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะอาการบาดเจ็บของคุณตองล่าสุด
รอผลที่ชัดเจนตอนนี้คุณหมอจะบอกว่าจมูกตรงนี้ค่ะเหมือนจะเอียงแต่ยังไม่ขอพูดว่าเอียงตอนโดนกระทำแล้วหรือว่าก่อนโดนกระทำอะคือบริเวณตรงกลางน่าจะร้าวอะค่ะรอเอ็กซเรย์มีฟกช้ำตรงแถวนี้ค่ะเจ็บบริเวณหน้าอก
ทางแฟนหนุ่มก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันเล่าย้อนไปวันนั้นไรเดอร์ผู้หญิงด้วยนะคะที่ไปส่งของให้กับลูกค้าจุดที่เกิดเหตุคือสนามม้าฝรั่งที่อังรีดูนัง
และคือตัวหนูสองคนนะคะไม่เคยเข้าไปส่งในนั้นเลยสักครั้งหนึ่งก็เลยไม่รู้กฎหมายกฎกติกาของเขาว่ามันต้องเป็นแบบไหนก็คือวันนั้นก็เลยขี่เข้าไปค่ะพอขี่เข้าไปเสร็จปุ๊บคุณรปภแกเห็นว่าหนูขี่เข้ามาแกก็เลยมีน้ำเสียงที่ท่าทีแบบไม่ค่อยดีอะค่ะ
ค่ะ
เข้ามาได้ยังไงใครให้เข้ามาแบบประมาณนี้ค่ะพอทีนี้แฟนหนูก็เลยย้อนถามเขาว่าแล้วต้องไปจอดตรงไหน เขาเลยบอกตรงนู้นไงไม่เห็นหรอก็คือหมายถึงว่าบริเวณประตูทางซ้ายมือที่เขาให้จอด
ค่ะ
พอทีนี้ปุ๊บแฟนหนูก็เลยวนรถให้ตัวหนูลงค่ะ
อืม
ลงเสร็จเขาก็เลยไปจอดตามที่รปภได้แจ้งไว้ พอทีนี้แกก็ยืนพึมพำพึมพำของแกค่ะ พูดอยู่อย่างนั้นนะคะหนูก็พยายามติดต่อลูกค้าอยู่ลูกค้าก็ยังไม่ได้รับสาย จนหนูหันไปถามแกว่ามีอะไรรอแป๊บหนึ่ง คือน้ำเสียงหนูอะค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าหนูไปตะคอกเขาหรือเปล่า
ค่ะ แต่เขาบอกว่าทางคุณตองเองเหมือนด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายมันก็เลยทำให้เขาโมโหขึ้นมา
แต่ถ้าเขาพูดแบบนี้นะคะหนูจะเล่าให้ฟังก็ได้คือหนูไม่ได้ด่าเขานะคะคือคำว่าที่หนูพูดที่เขาชี้แจงว่าหนูด่าเขา
ค่ะ
คือหนูไม่ได้ด่าเขานะคะคือหนูพูดกับตัวเอง
อ่าหนูพูดกับตัวเองว่า
หนูพูดว่า เอ้ยอะไรคือแบบหนูพูดกับตัวหนูแต่หนูไม่ได้หันหน้าไปด่าเขาพอทีนี้เขาก็เลยถามว่าเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ หนูเลยบอกยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อืม
ทีนี้แกเลยบอกไหนมึงเอาละหงรหัสมาสิกูร้องเรียนแม่งเลย
อืม
หนูก็เลยถ้าไม่ดีก็เลยเรียกแฟนค่ะทีนี้แฟนหนูก็เลยวนรถ วนรถมาปุ๊บเขาก็เลยถามรปภคนนั้นว่ามีอะไรกับแฟนผม ทีนี้เขาก็เลยปี่เดินเข้าปี่มาหาแฟนหนูผลักตัวแฟนหนูผลักเสร็จปุ๊บหนูเห็นว่าเหมือนเขาจะทำร้ายร่างกายอะค่ะหนูก็เลยผลักตัวเขาผลักเสร็จเขาหันมาเห็นหนูเขาก็เลยชกมาทางนี้ค่ะคือหนูโดนเขาชกเข้าตรงนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บแฟนหนูวิ่งเข้ามาช่วยรปภอีกคนนึงอะค่ะที่เป็นเพื่อนเขาได้มากระชากเหมือนรัดคอแฟนหนูออกไปค่ะและหนูก็เลยโดนเขาทั้งเตะทั้งต่อยพอเสร็จทีนี้หนูหลุดหลุดออกจากตัวเขาได้หนูก็วิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือจากข้างใน
อืม
มันทำหนูมันทำหนู
อืม
คือเขาอยู่กันตรงนั้นเขาก็ไม่มีใครที่จะมาห้ามอ่ะพี่
แล้วตอนที่พอรปภที่มาช่วยล็อก เขามีตะโกนด่าทางบางหมานด้วยไหมคะ
ไม่มีครับ
ก็คือแค่ล็อกอย่างเดียว
ล็อกเฉยๆใช่
แต่ว่าปากเสียงก็คือมันก็จะจบตั้งแต่ตอนที่อยู่กับตอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นถูกตบชกเข้ามากรามมีปัญหา
ค่ะ
รายงานข่าวยังบอกว่าเหมือนถูกเตะเสยหน้าขึ้นมาด้วย
พอดีว่าเหมือนเขาจะเตะเข้ามาแล้วแต่คงจะไม่ไม่เต็มแรงค่ะเตะแล้วแต่ไม่เต็มแรง เตะเข้ามาค่ะ
อืม
คือเตะเตะอยู่ประมาณสองรอบค่ะรอบที่สองคือจะเตะอีกแต่แฟนเข้ามากันทันค่ะ รอบสุดท้ายดอกสุดท้ายที่หนูก่อนจะสลบเขาดึงท้ายทอยหนู
อืม
ดึงเหมือนจะจะต่อยหนูอีกรอบนึงแฟนหนูมันก็กันแล้วหนูไม่ไหวแล้ว
อืม
หนูเป็นเพนิคเลยอะหนูช็อก ช็อกไปเลย
อืม
คนตรงนั้นอะเขาก็เลยช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็หนูเห็นหนูไม่ไหวหนูเก่งไปหมดแล้วก็เลย พอดีว่ามีแท็กซี่คันหนึ่งเขาเข้ามาส่งผู้โดยสารในนั้นพอดี เห็นเขาพูดนะคะเข้ามาส่งพอดีเขาก็เลยเรียกแท็กซี่คันนั้นอะส่งตัวหนูกับแฟนขึ้นรถแท็กซี่ไปที่โรงพยาบาล
รปภเรียกให้เหรอคะ
รปภคนที่ล็อกคอแฟนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยื่นเงินให้กับโซเฟอร์แท็กซี่ด้วยให้ไปส่งหนูที่โรงพยาบาล
อืมแต่รปภคนที่ทำร้ายร่างกายคุณไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่อยู่แล้วใช่ไม่อยู่แล้ว
ค่ะที่บอกว่าดึงท้ายทอยนี่คือคือจับผมดึงขึ้นมาเลยอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห
เขาทำกับหนูเหมือน เหมือนแบบ เคยรู้จักกับหนูมาทำหนูแบบทั้งเตะทั้งต่อยนู่นนี่นั่นน่ะ ทั้งที่ทางหนูไม่เคยรู้จักกับเขา ถ้าพูดกับหนูดีๆก็ได้ นี่ทำกับหนูเกินไปพี่
อืม ไม่เฉพาะตัวน้องที่รับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้กลุ่มไรเดอร์ด้วยกันพอรู้ข่าวช่วงประมาณบ่ายสามตามไปที่จุดเกิดเหตุเลยเพื่อจะไปตามหาตัวรปภที่ทำร้ายผู้หญิงอันนี้เป็นสนามม้าฝรั่งนะคะ
ครับ ครับ
ตอนที่รปภยังไม่ถูกควบคุมตัว
ใช่ครับ
เราต้องการไปตามหา
ใช่ครับไปตามหาก็คือไปตามเรื่องครับคือต้องบอกก่อนว่าอาชีพไรเดอร์เนี่ยคือมันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ไม่มีหน้ามีตาทางสังคมเราพูดกันตรงๆเลยนะถ้า ถ้าเวลามีเหตุอะไรมาคือถ้าไม่ได้ทางพวกพวกพวกพี่ๆทางสื่อหรือว่าทางอะไรแบบนี้คือคดีมันก็จะไม่เดิน พออะไรที่มัน ออกสื่อไปแล้วแบบเนี้ยผมผมก็ไม่ได้ว่าทางเจ้าหน้าที่อย่างนี้อย่างนี้นะก็คือว่าอะไรคดีไหนที่ออกสื่อไปเนี่ยก็คือว่าเอ่อเรื่องจะเดินไปจริงๆอ่ะเอ่อเรื่องมันแค่ว่า มันไม่เข้าใจกันน้องเขาไม่รู้จริงๆบอกบอกกันดีๆก็ได้ไม่ใช่ว่าสุดท้ายมาคำตอบสุดท้ายมาคุณต้องมาใช้กำลังแบบนี้ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าเอ่อใช้คำพูดไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้จริงๆผมอยากให้ทางฝั่งนู้นมามาด้วยนะเออเพราะว่าเหมือนกับพวกผมมาแบบนี้เหมือนมาพูดฝั่งไอ้ฝ่ายเดียวไง อยากจะให้เขามาแย้งว่าเออตรงนี้มันไม่ถูกไม่ไม่ไม่ควรยังไงแต่ไม่เป็นไรในเมื่อเขาไม่มาพวกผมก็จะพูดในความเป็นจริงว่ามันเป็นยังไง
เป็นอารมณ์ความรู้สึกของไรเดอร์ณวันนั้น จังหวะที่รถของตำรวจนำตัวรปภตอนที่นำตัวรปภมาคือรปภมาหนึ่งคน
ครับผม
ค่ะก็จะเป็นรปภคนที่ทำร้ายร่างกายน้องยังไม่มีคนที่ไปล็อกคอบางมานเสียงที่ถามก็คือทำไมต้องทำแบบนั้นด้วย
ใช่ครับผมก็คือ
อาจจะรู้คำตอบ
เราอยากไปอยากอยากจะรู้ว่าคำตอบว่าทำไมเหตุผลอะไรถึงต้องมาทำกันถึงขนาดนี้
ค่ะ
คือผู้หญิงเขาล้มแล้วต้องมาซ้ำอีกอย่างเนี้ย ยอมรับครับว่าเอ่อไรเดอร์กลุ่มไรเดอร์อาจจะมีอารมณ์แต่ถ้าพวกเราจะไปกระทำเขาจริงๆอ่ะยังไงห้ามไม่อยู่อยู่แล้วครับเราแค่ไปอยากจะไปเห็นหน้าว่าเหตุผลอะไรถึงต้องมาทำแบบนี้
อืม ค่ะ
ถ้าพวกเราว่าเออจะไปบุกเพื่อว่าจะไปประชาทัณฑ์เนี่ย ระดับไรไรเดอร์กันสามร้อยกว่าคนเนี่ยยังไงห้ามเจ้าหน้าที่ห้ามไม่อยู่
ค่ะ
ถ้าถ้าเราจะไปมีปัญหาจริงๆ
เป้าหมายคือต้องการคำตอบทางตองและทางบางมานบอกว่าตำรวจบอกว่าเจ้าตัวจะต้องมาเพื่อเอาเอกสารใบรับรองแพทย์มาให้กับตำรวจที่สน.เพื่อตำรวจจะได้แจ้งข้อหากับรปภ.ตอนนั้นมาถึงสน.ประมาณกี่โมงคะ
ประมาณสองทุ่มนิดๆค่ะ
ก็คือออกจากโรงพยาบาลทั้งที่สภาพร่างกายไม่ไหว
แล้วก็มาเลย ใช่ค่ะ
มันมีจังหวะที่เหมือนตองล้มลงไป
คือหนูไม่ไม่ไหวแล้วอ่ะ คือมันพยายามที่จะทรงตัวแล้ว พยายามเดินแล้ว แต่มันไม่ไม่ได้จริงๆ ดีที่แฟนยังช่วยประคองค่ะ
ในกรณีอย่างเงี้ยคือแฟนผมเจ็บตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วทำไมร้อยเวรไม่ไม่สามารถที่จะไปไป ทำเรื่องแจ้งความที่โรงพยาบาลเลยเหรอ
ตำรวจไปโรงพยาบาลได้ไหมคะ
ได้ครับ คือในกรณีสอบปากคำผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะออกมาจากโรงพยาบาลได้นะครับ ตำรวจเนี่ยสามารถที่จะไปสอบปากคำในโรงพยาบาลก็ได้ นะครับ เอาคอมเอาคอมไปนะฮะ แล้วก็สอบปากคำนั้น แล้วก็ปริ้นนะแล้วให้ ผู้เสียหายเขาเซ็นเอกสาร นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกแหละว่าในเบื้องต้นเนี่ยถ้ายังถ้าเราได้แค่ใบ วินิจฉัยเบื้องต้น เราสามารถที่แจ้งข้อกล่าวหาได้ก่อน นะครับ แต่ผมก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเหตุผลอะไรที่พนักงานสอบสวนเขาเขาถึงรอเวลาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่ไม่ทราบ
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าทนายเจมส์บอกว่าจริงๆแล้วแจ้งสองเก้าห้าไปก่อนก็ได้
ได้ครับ
แล้วถ้าบาดเจ็บสาหัสเราค่อยมาแจ้งเป็นสองเก้าเจ็ด
แจ้งข้อหาเพิ่มเติม ได้ครับ
ค่ะซึ่งตองก็อธิบายหมวยฟังแบบนี้นะคะบอกว่าก่อนหน้านั้นก็คือคุณตาได้ไปให้ปากคำกับตำรวจไปแจ้งก่อนแล้วช่วงเวลาจะประมาณ สิบแปดนาฬิกาสองนาทีออกมาเป็นใบนี้แล้ว แล้วทางน้องก็ตั้งคำถามว่าทำไมน้องถึงต้องออกจากโรงพยาบาลเพื่อที่จะมาให้ปากคำกับตำรวจแล้วก็ได้ออกมาอีกใบหนึ่งห้าทุ่มยี่สิบหกนาที
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องให้ทางสน.เป็นคนชี้แจง
ครับ เพราะจริงๆสอบปากคำผู้เสียหายเลยก็ได้ครับ เพราะมีคนแจ้งความไว้แล้ว
ค่ะก็คือเป็นญาติใกล้ชิดเป็นคุณตาของน้อง
ครับ
ก็ถือว่าใบนี้เรียบร้อยแล้ว
ถูกครับ
สนามม้าฝรั่งราชกรีฑาสโมสรทราบว่าได้รับการติดต่อจากทางเจ้าของสถานที่ด้วย เป็นยังไงคะ
มี มีเขาติดต่อมาเมื่อวานนะคะ บอกว่าพอดีอยากจะเอากระเช้าไปมอบให้เพื่อแสดงความเสียใจกับกรณีที่เกิดขึ้น ตัวหนูเองก็เลยพูดกับเขาไปว่าหนูขอไม่รับได้ไหมคะ หนูกลัวว่าให้หนูรับมาแล้วแล้วในรูปคดีมันจะจบ
อืม
คือเขาบอกว่าอันนี้คือให้ด้วยความที่เราเสียใจจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานที่ตรงนั้น เขาก็เลยบอกว่ารับไว้เถอะค่ะไม่เป็นอะไร เราจะคดีก็เราจะให้ตามคดีไป
ข้อมูลจากทีมงานนะคะที่มีการตามเรื่องนี้ค่ะโดยทางเจ้าของสถานที่คือทางราชกรีฑาสโมสรเป็นคนจ้างรปภ.ตรง
ครับ
คือรปภ.ไม่ได้มาจากบริษัทรักษาความปลอดภัย
ครับ
ค่ะในแง่กฎหมายตรงนี้ค่ะเจ้าของสถานที่ต้องแสดงความรับผิดชอบขนาดไหนคะทนาย
คือถ้ามองในมุมของการเป็นลูกจ้างนายจ้างเนี่ยนะครับในขณะนั้นเนี่ยเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่อันนี้การปฏิบัติหน้าที่ของเขาเนี่ยมันไปก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่นนะครับในทางการที่จ้างนายจ้างก็ต้องร่วมรับผิดด้วยอันนี้คือในส่วนของค่าเสียหายในทางแพ่งนะครับแต่ในทางอาญาเนี่ยใครทำคนนั้นก็รับผิดชอบไป
ค่ะ อืม
นะแต่ว่าต้อง แยกฟ้องออกมาอีกต่างหากที่จะถ้าสมมุติจะอยากจะฟ้องนายจ้างนะครับต้องแยกฟ้องอีกต่างหาก
ค่ะ
นะครับในส่วนของคดีอาญาเนี่ยนะครับน้องสามารถที่จะเรียกค่าเสียหายจาก ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยได้เลย
อืม
นะครับจะเท่าไหร่ยังไงก็ว่ากันไปตามใบเสร็จตามหลักฐานตามข้อเท็จจริงนะครับเราไม่สามารถทำการงานได้กี่วันยังไงก็เรียกไปนะครับหรือเรา เข้ารักษาพยาบาลเป็นกี่เวลากี่วันกี่ครั้งมีค่าเดินทางมีค่ารักษาพยาบาลเรียกได้นะครับหรือแม้แต่ ในขณะที่เห็นน้องเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยแพนิคใช่ไหมครับน้องต้องเข้าไปรักษาไปพบจิตแพทย์เพื่อรักษาอาการค่ารักษาค่ายาค่าเดินทางต่างๆก็สามารถที่จะเรียกร้องได้แต่ปัญหามันอยู่อย่างนี้ครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกจ้างไม่ค่อยมีตังค์จ่าย
อืม
กฎหมายจึงกำหนดว่าให้นายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างถ้าการกระทำละเมิดนั้นมันเป็นไปในทางที่จ้าง
อืม อืม
นะครับต้องไปดูว่าย้อนเนี่ยอันนั้นมันอยู่ในเวลางาน
อืม อยู่ในเวลางานอยู่แล้ว
แล้วเขาเมานะคะ ได้กลิ่นสุราด้วย
อ้าวแต่ว่า หนึ่งพัน บาทที่นายจ้างจะมาร่วมรับผิดชอบด้วยมันไม่พออยู่แล้ว
ครับ
นะคะเพราะดูเหมือนกับว่าแพทย์บอกว่ายังไงก็ต้องหยุดงานอยู่หลายวัน
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งรายได้หนูมันก็ไม่มีเข้ามาเลยตอนนี้ ลูกสาวก็ต้องหยุดเรียนมาด้วยตอนนี้
อืม
สองวันแล้ว และหนูมีหนี้สินที่จะต้องให้เขาทุกวันหนูเป็นหนี้รายวันด้วย หนูต้องให้เขาวันละหกร้อย
โอ้โห
ทุกวันนี้ หนูต้องหาเงินอย่างต่ำวันละพัน
อืม
พันขึ้น วันไหนหาน้อยก็ต้องไปหาเสริม วันไหนเกิดมีงานรับจ็อบ หนูก็ต้องออกจาก การวิ่งรถเนี่ยไปรับจ็อบอันนั้น
อืม
ครับผม
ตามรายงานข่าวอะค่ะทางรปภ.บอกนะคะบอกว่าก็คือยอมรับเลยว่าทำร้ายร่างกายจริงเพราะว่าน้องตองไม่ปฏิบัติตามระเบียบแต่เขาบอกว่าตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันเขาเองได้รับบาดเจ็บนะคะจนต้องเดินตะเพกอะค่ะ วันที่ผู้สื่อข่าวได้ตามไป ที่สน.ปทุมวัน ทางรปภ.บอกค่ะว่าได้รับบาดเจ็บที่นิ้วโป้งเท้าด้านซ้าย และขาขวาฟกช้ำจนต้องเดินกระเพลกแบบนี้ แล้วก็บอกว่าอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเกิดจากการทะเลาะวิวาทกับไรเดอร์สาวที่สนามม้า
อืม
เขากระทืบหนูไม่หยุด
เออ
ค่ะ
ขาเขาถึงเป็นแบบนั้น
เป็นสุภาพสตรีนะครับ
ค่ะ
อืม
แค่แรงก็ยังไม่มีจะสู้ผู้ชายได้
อืม
อืม
เราได้นะครับที่ว่ารปภบาดเจ็บเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เกี่ยวกับทางน้องหรืออะไรเขา ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงทะเลาะวิวาทกับเขาอาจจะ
ค่ะ
อืม
ไปโดนหมวกกันน็อกหรือเปล่าที่
ตองไปเตะขาพี่เขาเปล่า
โอ้
เจ็บอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นน้องช่วงนั้นน้องเขาใส่หมวกกันน็อกอยู่ แล้วบอกว่ามีชุลมุนอะไรจะเตะด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปทำร้ายไปต่อสู้
อืม ใช่ หนูอยากอยากจะชี้แจงตรงที่ว่าสังคมอ่ะเขาพูดว่า พวกหนูอ่ะ ไปทำตัวกลางสงสัยคงไปด่ารปภเขาก่อนและหนูสองคนอ่ะเข้าไปรุมตีเขา
อืม
คือหนูอยากให้มีวิดีโอตรงนั้นมากมาชี้แจง
จริงๆอยากให้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาพูดด้วยนะ
แต่ทางสโมสรอ่ะ เขาไม่ให้หนูเลยขนาดหนูขอเขาเมื่อวานอ้อนวอนเขา
ขอไปที่ราชกรีฑาขอกล้องวงจรปิด
ขอกับทางทางใช่ทางคนที่เอากระเช้ามาให้หนูอะค่ะ
ค่ะ
ว่าหนูขอกล้องวงจรได้ไหมคะพอดีหนูอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่หนูพูดมันคือความเท็จมันมันคือข้อเท็จจริงหมดหนูไม่ได้บิดเบียนหรือแต่งเติมทุกอย่าง คือเขา บอกว่าให้ได้แค่ ในรูปคดีให้กับคุณตำรวจไปแล้วน้องได้ดูหรือยังหนูบอกตัวหนูได้ดูแล้วค่ะแต่คือหนูอยากได้เป็นวิดีโอเขาบอกให้ไม่ได้ยังไงเขาก็ให้ไม่ได้ ถ้าทุกคนได้เห็นแล้วทุกคนจะรู้ความจริงว่าสิ่งที่หนูพูดอ่ะคือมันเป็นจริงทุกอย่างที่หนูพูดเลยค่ะ
อืมเรายังยืนยันว่า เราไม่ได้มีการลงมือทำร้ายร่างกายอะไรเขาเลยที่เขาบอกว่าได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่ทะเลาะกับตอง
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะหนูไม่เคยทำร้ายเขาก่อนด้วย
ไม่มีเตะขาเขา
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเอาหมวกกันน็อกฟาดขาเขา
ไม่มีค่ะ
อืม ของบางมานก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขา
ทำครับผมตอนผมเข้าไปช่วยแฟนนะผมก็ได้ต่อยเขาไปแล้วพอเพื่อนเขาเห็นว่าผมต่อยแฟนเขาเอ้ยต่อยรอพอเนี่ยเขาก็มาล็อกคอผม
ก็ล็อกคออีก
อืม
อืม
และไอ้คนไอ้คนที่ผมต่อยเขาก็ไปไปลุม
เราป้องกันตัวใช่ไหมอ่ะอืม
อืมตอนนั้นตอนที่จะเข้าไปช่วยแฟนมีอาวุธมีอะไรเข้าไปไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับมือเปล่า
แฟนหนูไม่ไม่ไม่พกอาวุธอยู่แล้ว
อืมเพราะว่าบางข้อมูลบอกว่าที่ต้องมาล็อกตัวบางมานเพราะว่า กลัวว่าบางมานจะมีอาวุธเข้ามา
ฝั่งเขามากหรือเปล่าคะฝั่งเขาหรือเปล่าตัวคนรปภคนนี้ที่ทำร้ายหนูอ่ะคือก่อนช็อตนั้นที่หนูจะสลบอะค่ะเขาได้พูดกับหนูคำนึงแต่หนูไม่ได้พูดออกสื่อไม่ได้พูดกับสื่อที่ไหนคือเขาพูดกับหนูเหมือนเขาทำนองว่าเขาเปิดประตูป้อมยามมึงรอกูนะมึงรอกูมึงรอกูคือพูดอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วก็เหมือนตัวเองอะ เดินวนไปที่หลังป้อมเหมือนเขาจะรู้หรือเปล่าว่าตรงนั้นไม่มีเลนกล้องหนูไม่แน่ใจเขาเดินแล้วแฟนหนูบอกว่าเขาอะไปเอามีด
อืม
มีมีด
อืม
อืม
จากจักรยานเดินออกไป แต่รปภอีกคนนึงที่เป็นหัวหน้าค่ะ ล็อกคอไล่แฟนหนูเดินออกไปตรงริมถนน แฟนหนูกับคนนั้นน่ะเขาเห็นว่ามีมีด แต่ทางกล้องวงจรปิดที่หนูได้ดูคุณตำรวจแจ้งว่ามันไม่เห็นตัวที่เป็นมีด
อืม ไม่เห็นในมุมนั้น
ใช่ค่ะ แต่จริงๆเขามีมีด เขาถือมีด เขาถ้า หนูว่าถ้าเขามีมีดตรงนั้น เขาก็คงกะเอาให้พวกหนูตายตรงนั้นแหละ
ก็บอกก่อนว่ารปภดีๆนี่ก็เยอะมากเลยนะพี่
ครับ
ก็จะเป็นส่วนน้อยพวกผมน่าจะเป็นโชคร้ายมั้งพี่ไปเจอที่แบบเปอร์เซ็นต์ที่น้อยแบบเนี้ย
อืม
แต่แต่สถานที่ตรงเนี้ยหลายคนไปมาก็จะเหมือนแบบพี่เขาจะเป็นคนแบบพูดห้วนๆหน่อยแบบเนี้ย
อืม
มันก็แล้วแต่แต่มาเคสนี้คือแบบมันมันเกินไปไงปกติเนี่ยเออพูดห้วนๆพวกผม ไม่อยากจะไปเสียเวลาเลยพี่เพราะว่าทุกนาทีทุกทุกชั่วโมงของพวกผมเนี่ยมัน
มันมีความหมาย
มันมันคือรายได้ครับไม่อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงอะไรหรอกบางคนก็ต้องอดทนแล้วก็ออกมาแต่เคสเนี่ยมันไม่ใช่ทำไมต้องมาลงมือเคสไหนที่ไม่ออกสื่อเนี่ยเรื่องจะเงียบแล้วพวกเราไม่ได้รับความเป็นธรรมที่พวกเราออกมาเพราะว่าพวกเราเป็นผู้ถูกกระทำจริงๆเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่มีใครอยากจะออกมารวมตัว
ค่ะ
คำว่าออกมารวมตัวนี่คือทุกคนนี่ขาดรายได้ไปแล้ว
อืม
ก็เลยอยากจะบอกว่าไรเดอร์ไม่ใช่มาเฟียนะครับ
ค่ะ
คือเราออกมารวมตัวเพราะว่าเรามาทวงความยุติธรรมให้กับ เพื่อนอาชีพด้วยกันจริงๆครับผม
ต้องการความยุติธรรม
ผมก็อยากจะขอฝากไว้ เตือนสตินะครับกับเพื่อน ไม่ว่าอาชีพไหนนะครับการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาไม่เป็นผลดีกับใครเลยนะครับ
สภาพจิตใจหนูตอนนี้หนูบอกจริงๆว่าหนูกลัวมากๆ หนูกลัวสุดๆ หนูแพนิคไปหมด
อืม
หนูเครียดมากทุกวันเนี้ย แถมหนูไม่มีเงินจะกินอ่ะ พ่อหนูอ่ะต้องโอนตังค์ให้หนูเมื่อวานสามร้อยเพื่อที่ให้หนูไว้กินไว้ใช้
อืม
ตัวหนูอ่ะตอนเนี้ย ไม่มีตังค์จะกินกันเลยพี่ หนูต้องวิ่งงานหาส่งหนี้รายวันเขา ทุกวันนี้มันก็ลำบากพอแล้วอะ และหนูถามหน่อยตัวหนูเองอะอาจจะไม่มีบาดแผลอะไรให้พวกพี่ทุกคนเห็น แต่ข้างในหนูอะ มันช้ำไปหมดแล้ว
ค่ะ
มันเจ็บไปหมดแล้ว หนูบอกใครไม่ได้
อืม
หนูอยากจะนอนโรงพยาบาลนะคะวันนั้นที่เขาให้หนูนอนอะ หนูนอนไม่ได้เพราะว่าหนูห่วงลูก ลูกหนูอะอาจจะไม่ได้เล็กมากที่ว่าทุกคนจะดูแลเขาไม่ได้ แต่คือหนูกับ พ่อเขาอะคือต้องดูเขา คือเขาอยู่ในห้องคนเดียวอะเวลาหนูไปวิ่งรถเขากลับจากโรงเรียนอย่างเงี้ย เขาก็ต้องอยู่ในห้องของเขาคนเดียวหนูก็จะคอยเปิดกล้องมองเขาตลอดหนูห่วงเขา